มา มาแต่ไสเนี่ยฮะ
ไม่หรอ
มาแต่ไสวะฮะ บ่มีหมู่มาติเนี่ยมาตัวเดียวหนึ่งเนี่ย
มันตัวเดียวเหรอ
เออมาตัวเดียวเลยเนี่ย
มันตัวเดียวสองเหรอ
เออมาตัวเดียวบ่มีหมู่เลยเนี่ย
มาฉันตัวเหรอ
หลงหมู่
ถูกครับมันยังล่ะ
หลงหมู่เนี่ยมาตัวเดียวอ่ะ
ถูกครับยัง
หืม หลงมาแต่ไสเนี่ยแมงกวางน้อยเนี่ย อืม
ไม่รู้เจอบ้านอ่ะ
กวางน้อยอืม
มันมาเองเลยอ่ะ
เออมาเองนั่นน่ะโอ้ มาจั่งใดเนาะ
โอ้มา หาแต่บ้านนะเออแต่บอก
อืม <laughs> กลับบ้านบ่ถูกแล้วมันแจ้งแล้วมันกลับบ้านบ่ถูกบ่เนี่ย
แมงเล็กดีไหมแมง
เออ หาหากล้วยหาอ้อยมาให้มันกิน เอิ้ด เอาเอากล้วยเอาอ้อยมาให้กิน
เอากล้วยเอาอ้อยหรือสิเอาทอดดอก
เจ้ากิน มันบ่มีหมู่กลับบ้านบ่ถูกแล้วมันแจ้งแล้ว
เอาดูนี่ โอ้ เขาตัวใหญ่ โอ้
บ่ใหญ่ดอก
ไปแล้ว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  ทำ